สวัสดีครับ สวัสดีชาว Reborn Legacy ทุกคนครับ ผมบอยพิษณุนั่นเองนะครับ ผมได้ยินข่าวมาว่านะครับ ชาว Legacy ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆครับ และที่สำคัญมีโอกาสที่จะมาร่วมทริปดีๆ บอกได้เลยว่าทริปนี้นะเป็นทริปที่ Exclusive มากๆนะฮะ ชื่อทริปว่า Reborn to the Ritz Carlton Koh Samui สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม บอกได้เลยนะครับว่าทริปนี้เนี่ยจะ luxury มาก ๆ ทุกคนจะมีโอกาสได้ดื่มด่ำกับเกาะสมุยครับ บอกได้เลยว่าเกาะสมุยเป็นอีกหนึ่งเกาะที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกหวังว่าจะได้มาเยือน เพราะว่าที่นี่สวยมาก ทะเลสวยมาก แถมมีโรงแรมสวย ๆ อย่าง The Ritz Carlton อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูครับว่าโรงแรมที่ Luxury มาก ๆ อย่าง The Ritz Carlton เนี่ยจะสวยแค่ไหนแล้วเราจะได้พักห้องเป็น type อะไรนะครับ ติดตามเลยตามบอยมาครับ มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนครับ ไป นี่คือห้องที่เราจะพักผ่อนกันครับ มาดูตรงนี้ เธอ นี่คือเตียงนอนเป็นไซส์แบบ king bed นะครับ แล้วก็ยังมีโซฟาปลายเตียงด้วยไว้ให้นั่งเล่นนะครับ นี่คือส่วนของ living room นั่นเองนะครับ ตัว living room เองก็ไว้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีทีวีนะฮะ มีโซฟานะครับ แล้วก็มีส่วนของ complimentary นะฮะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่ห้องอะไรอ่ะ ว้าว นี่คือห้องน้ำครับคุณผู้ชม ชาว Reborn จ๋า นี่คือห้องน้ำนะ ไซส์แบบว่าเดินเล่นได้เลย และผมยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ ให้กับชาว Reborn ฮะ ตามผมมาว่าเซอร์ไพรส์นั้นจะคืออะไร และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับชาว Reborn ต้องไม่ธรรมดา ทุกคนที่มาร่วมทริปนี้นะครับ นั่นก็คือพักห้องพูลวิลล่า โอ้โห นอกจากในตัวห้องแสนจะสะดวกสบายแล้วนะครับ ทุกวิลล่าทุกห้องนี่ยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวให้ชาว Reborn นะ ได้มาใส่ชุดสวยๆนะครับ แช่น้ำเป็นแบบส่วนตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากจะถ่ายรูปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ อยากจะแบบถ่ายกันแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ทาง The Ritz Carlton สมุยเองเขาก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางบอกได้เลยว่าสระนี้คือ Infinity Pool นั่นเอง การออกแบบดีไซน์สระว่ายน้ำนะครับ ให้ขนานเป็นเส้นเดียวกับทะเลที่อยู่ข้างๆสระว่ายน้ำเลยล่ะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ทุกคนบอกได้เลยว่าห้องนี้เนี่ย ทุกคนจะมีความสุขมาก เพราะว่าบรรยากาศดี โอ้โห ชาว Reborn ครับ บอกได้เลยนะว่าผมแอบเห็นว่าชาว Reborn แต่ละคนเนี่ยคือแบบจัดเต็มมาก เพราะแต่ละคนนี่คือหุ่นแบบโคตรดีอ่ะเอาพูดตรงๆขนาดผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินว่ะ <laughs> ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าสิ่งที่ทำอยู่มันสุดยอดมาก และตรงนี้ที่ที่ผมอยู่เนี่ยคือฝั่งของ beach ของโรงแรม The Ritz Carlton นะฮะที่นี่เขามีอยู่ สอง ที่ด้วยกัน ที่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยไว้ทำกิจกรรมทางทะเลนั่นก็คือพายเรือคายักหรือว่ามาเล่น paddle board ได้ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ The Ritz Carlton นะครับเขาเจ๋งมากคือในช่วงที่อากาศดีๆ แล้วก็ไม่เจอมรสุมนะฮะเขาจะไปสร้างนะฮะเป็นสระว่ายน้ำกลางทะเลให้ชาว Reborn ได้มีโอกาสได้ลงไปว่ายน้ำกับทะเลจริง ๆ ด้วยนะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้สัมผัสสระว่ายน้ำกลางทะเลที่ The Ritz Carlton สมุยด้วยนะครับ คิดดูดิทุกคนครับ ถ้าใส่ชุดสวยๆมาถ่ายรูปตรงนี้ มันจะสวยมาก และนี่มีข่าวมาบอกสำหรับสาย active ต่างๆ นะ ที่ The Ritz Carlton ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะแยะมากมาย จะเป็นอะไรตามผมมาครับ ชาว Reborn ทุกคนเวลามาทริปแบบนี้นะฮะ ขาดไม่ได้คือห้องยิม และที่ The Ritz Carlton ก็มีห้องยิมที่ใหญ่มากๆครับ บอกได้เลยว่าทุกคนจะมีความสุขกับการออกกำลังกาย ไป ลุย เอ้ย ยังไม่หมดเว้ยเธอ ที่นี่เขามีเวทีมวยด้วย ถ้าใครอยากจะ cardio นะ burn เอา fat ออกเยอะๆนะ เขามีเวทีมวยที่อยู่ใกล้ห้องยิมเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้เช่นกัน เขามีเทรนเนอร์ด้วยที่นี่สำหรับที่จะแบบลงนวมคู่กัน หรือว่าจะสอนวิธีการต่อยมวยอ่ะ เออ เจ๋ง ไว้มาลุยกันที่นี่บอกได้เลยว่ามีความสุขแน่นอนกับห้องฟิตเนสแห่งนี้ครับ เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือสปานั่นเอง ก็จะเอาใจสาวๆ และหนุ่มๆ ที่ชอบนวดกันนิดนึงนะฮะก็บอกได้เลยว่าต้องแวะมาแหละนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับพนักงานของ สปาที่นี่ดีกว่านะฮะ เชิญครับ สวัสดีครับ พี่มิวสวัสดีครับผม
ค่ะ
สปาที่นี่ชื่อว่าอะไรครับผม
สปาวิลเลจค่ะ
เป็นสปาวิลเลจใช่ไหมฮะและที่นี่เนี่ยมีทรีทเมนต์อะไรที่ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
signature ของ The Ritz Carlton Spa Village
อย่างแรกเลยนะคะสงกรานต์
อืม
shower ค่ะ
สงกรานต์ shower
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนเทศกาลสงกรานต์เราที่มีการใส่น้ำอบใส่มาลงมาลิอะไรลงไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอีกอย่างในหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการชำระล้างร่างกายก่อนผลัดเซลล์ผิวก่อนก่อนการนวด
อ๋อ แต่สนใจมากเลย น่าสนใจมากเลย สงกรานต์ shower สักหนึ่งครั้งนะ
ใช่
งั้นวันนี้ขอดูได้ไหมฮะว่า Spa Village เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
นะครับไป สดชื่นจริง ๆ ครับ หลังจากที่ผมนะฮะพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศสปา แล้วก็แอบทำสปาไปแล้วด้วย หลังจากนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องหิวมากเลย ผมจะพาไปชมห้องอาหารที่ชาวรีบอร์นจะมีโอกาสได้มาทานกัน และบอกเลยนะครับว่าอาหารที่นี่แบบแซ่บมาก อร่อยมาก และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านอาหารปักษ์ใต้นะครับ ที่ชาว Reborn Legacy ทุกคนจะมาดินเนอร์กันที่นี่ครับนะฮะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณบอัย
บร้านอาหารปักษ์ใต้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ร้านอาหารปักษ์ใต้ของเรานะคะ เชฟเราก็จะรังสรรค์อาหารเมนูปักษ์ใต้ที่เป็น traditional ให้เราทานเลยค่ะ
ก็คือจะเป็นรสชาติแบบ traditional เลยเผ็ด
ใช่ค่ะ จัดจ้าน
แซ่บ
เปรี้ยว
โรย
อย่างแรง
โรยอย่างแรง
<laughs> Welcome ทุกคนเลยนะคะ ร้านอาหารปักษ์ใต้ที่ The Ritz Carlton ค่ะ
อ้าวน่ารักมาก เป็นยังไงครับชาว Reborn ทุกคนครับ เห็นแบบนี้แล้วอยากจะมาร่วมทริปกับ Reborn to the Ritz Carlton สมุยกันแล้วหรือยังครับ ผมพูดตรงๆนะ อยากให้ทุกคนมาใช้ชีวิตที่นี่มามีความสุขกันที่นี่จริง ๆ เลย ตัวผมเองนะฮะ จะส่งน้องๆนะฮะชาวดีว่าวาเคชั่นเนี่ยมาดูแลทุกคนอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ขอฝากถึงชาว Reborn Legacy ทุกคนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มาให้รางวัลชีวิตกับทริปพิเศษนี้กัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บอกได้เลยนะครับ ทุกคนจะมีความสุขกับทริปพิเศษนี้มากมาก